สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องแนวโน้มการใช้ทฤษฎีการตลาดยอดฮิตของเราเนี่ยนะครับไอ้ 4P เนี่ยนะฮะไอ้ Product Price Promotion แล้วก็ Place ใช่ไหมครับ ก็มีคนถามนะครับว่าเห็นตอนนี้นะครับมันมียุคเรียกว่าการตลาดยุคใหม่นะครับมี 4C มี 4E นะครับแล้วก็มีการสร้างทฤษฎีเพิ่มเติมมาอีกเยอะมากเลยบางคนเรียกว่า 3P นะครับบางคนก็เรียกว่ามันจะกลายเป็น 7P แล้วก็มีตั้งคำถามครับว่าแล้วอย่างนี้แปลว่า 4P มันตกยุคแล้วเหรอครับหรือ 4P เนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้แล้วหรือเปล่านะครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่ผมจะตอบตรงๆเลยคือว่า เอาจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดว่าการตลาดไหนจะออกไปจากไอตัว 4P นะฮะคือต้องบอกว่า 4P เนี่ยมันก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานของธุรกิจและการตลาดใดๆอยู่แล้ว ก็คือเราต้องทำธุรกิจก็ต้องมี Product ใช่ไหมฮะมีตัวสินค้าและบริการ เรามีเรื่องของการตั้งราคานะครับแล้วก็ตั้งเรียกว่าการตั้งการแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนระหว่างตัว ธุรกิจกับตัวลูกค้าว่าเราจะแลกเปลี่ยนกันอย่างไรนะครับเราจะตั้งอัตราการแลกเปลี่ยนแบบไหนที่เราสามารถที่จะชนะคู่แข่งดึงดูดลูกค้าได้มากกว่าอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับ เราจะต้องมีการโปรโมทนะครับ ทำให้เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายรู้จักเรานะครับทำให้เขาชอบเราทำให้เขาเข้าใจว่าเรากำลังนำเสนออะไรนะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่เขาต้องการอย่างไรนั่นเองนะครับแล้วก็เราต้องการที่จะให้สินค้าบริการของเราเนี่ยเข้าถึงได้นะครับผ่านช่องทางแบบไหนนะครับ เอาจริงๆสำหรับผมนะฮะธุรกิจไหนมันก็วนๆอยู่กับ 4P นี่แหละนะครับแล้วเจ้านายผมคนหนึ่งก็เคยพูดบอกว่าไม่ว่าคุณจะไปทฤษฎีไหนก็ตามเนี่ยในท้ายสุดนะคุณก็กลับมาไอ้ 4P เนี่ยนะครับแต่ ไอ้ทฤษฎีอื่นๆเนี่ยมันเหมือนกับการเพิ่มมุมมองของตัว 4P เนี่ยให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นทำให้มันเห็นอะไรบางอย่างมากขึ้นคือไม่ติดกับ คำว่า product ไม่ติดกับคำว่า price ไม่ติดกับคำว่า promote นะครับหรือ promotion ไม่ติดกับคำว่า place เป็นต้นนะครับ ซึ่ง ผมก็บอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจแก่นของไอ้ตัว 4P เนี่ยนะครับ ได้แม่นยำจริงๆและเข้าใจว่า คำว่า product เนี่ยแท้จริงแปลว่าอะไรคำว่า price จริงๆแล้วแปลว่าอะไรนะครับ คุณสามารถเข้าใจมาอย่างถ่องแท้ได้นะครับ คุณก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ไอ้ตัวอื่น มาประกอบก็ได้นะครับคือคุณไม่ต้องมี 4C ก็ได้นะครับแล้วคุณก็ไม่ต้องเป็น 4E ก็ได้นะฮะ ผมกลับมองว่า ตัวทฤษฎีใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับมันคือเหมือน การอุดรอยรั่วที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจที่ไม่ครบของตัว 4P นั่นเองนะครับ คือต้องบอกว่าตัว 4P เนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานที่สุดแต่ว่าเอาแน่นอนครับมันเป็นพื้นฐานกว้างๆใช่ไหมครับพอเป็นกว้างปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบางจุดที่อาจจะไม่ได้โฟกัสแล้วก็บางอย่างทำให้นักการตลาดเนี่ยหลงลืมไปอย่างเช่นตัว 7P เนี่ยนะครับ 7P ที่หลายๆคนก็ใช้กันเนี่ยมันคือเริ่มของพวก people เริ่ม process มาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็มีการเพิ่มประเด็นบางอย่างเข้ามาว่าจะให้ 4P success ในกับบางธุรกิจเนี่ยมันต้องเพิ่มอีก 3P เข้ามานั่นเองนะครับเพื่อให้นักการตลาดเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นใครสนใจเรื่องนี้นะครับไปดูได้ผมเคยทำเป็นตัวการตลาด3สไลด์อธิบายนะครับว่า 7P คืออะไรแล้วก็มันขยายต่อจาก 4P ยังไงนั่นเองเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าไม่ว่าคุณจะทำการตลาดไหนก็ตามเนี่ย 4P มันก็ยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับไม่เคยอัปเดตหรอกนะครับแล้วก็ ผมว่า มันควรจะเป็นสิ่งที่เราเข้าใจให้ถ่องแท้มากกว่ามันคือพื้นฐานที่สุดนะครับ ผมส่วนตัวผมเองนะฮะอันนี้ออกส่วนตัวผมเองผมเชื่อว่า 4P มันคือโครงสร้างพื้นฐาน ที่เบสิกมากๆนะครับ เป็นพื้นฐานที่ต้องทำให้แน่นทำให้เราเข้าใจนะครับและเรามองได้ว่าเกมของการตลาดเราเนี่ยอยู่บนพื้นฐาน4ข้อเนี่ยมันไปทางเดียวกันไหม เรามีมุมไหนของตัว 4P เนี่ยที่เราโดดเด่นแล้วแข็งแรงเหนือคู่แข่ง อันไหนแพ้อันไหนที่ต้องประชันกันนะครับและเราจะได้เห็นกระบวนการปรับกลยุทธ์เพื่อให้เราสามารถทัดเทียมกับคู่แข่งได้ในการแข่งขันทางการตลาดนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปครับผมไม่ได้คิดว่า 4P outdate ใดๆทั้งสิ้นผมคิดว่า 4P เป็นสิ่งที่พื้นฐานก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำพื้นฐานแน่นแล้วคุณจะไปเล่นท่าสูงนะครับคุณจะ advance เหมือนกับคนที่ฝึกท่ามาตรฐานของวรยุทธ์แล้วแล้วคุณจะขึ้นไปวรยุทธ์ขั้นสูงก็นั่นก็ไม่ห้ามอะไรนะครับก็ใช้ได้นั่นเองนะครับก็ ไปทำกันต่อได้แล้วกันนะครับนี่คือความเห็นผมสั้นๆนะครับเกี่ยวกับว่า 4P จะตกยุคไหมนะครับ 4P ยังจำเป็นหรือเปล่านะฮะก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็บอกกันได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ครับของ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับและติดตามกันใน episode หน้านะครับสวัสดีครับ